สวัสดีค่ะทุกคน พบกับ PB CACTUS Channel นะคะ วันนี้นะคะปาก็จะมาทำการแนะนำนะคะ ยิมโนตัวหนึ่งของปานะคะที่ เรียกว่าชื่อ BUBBLE GUM นะคะ จริงๆตั้งแต่แรกอะปาก็ไม่ได้กะว่าจะตั้งชื่อนะคะ แต่ว่าเราเริ่มทำ เริ่มผลิตได้มีจำนวนเนี่ย เราก็เริ่มออกขาย ทีนี้ออกขายเนี่ย ลูกค้าก็แบบจะถามว่าชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยทำการตั้งชื่อนะคะ ซึ่งที่มาของชื่อ BUBBLE GUM ของปาค่ะ จริงๆอะปาเรียนศิลปะมาเนาะ แล้วปาก็ไป search ใน Google ค่ะ ชื่อแบบสีต้นไม้เนี่ยมันเป็นโทนชมพูเขียวอะไรเงี้ยเนาะ ปาก็เลย search ชื่อสีแบบสีชมพูอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ขึ้นเป็น BUBBLE GUM มา แล้วปาก็ดูเฉดสีอย่างเงี้ย ก็คือมันก็ชมพูเดียวกับต้นไม้ปาเลย ปาก็เลยโอเค งั้นเราตั้งชื่อ BUBBLE GUM แล้วกันนะคะ เพราะสีมันก็ดูแบบว่าน่ารักน่ากินอะไรแบบเนี้ยนะคะ ซึ่งข้อดีของตัว BUBBLE GUM อะค่ะ มันจะเป็น ต้นไม้ที่สามารถให้หน่อได้ตั้งแต่เด็กๆเลยอะค่ะ ไซส์ประมาณเหรียญ10เนี่ย ปาสังเกตนะ ก็เริ่มให้หน่อแล้ว แล้วก็หน่อเขาเนี่ยค่อนข้างมีความเสถียรสูงมาก ให้หน่อได้ทุกรูหนามค่ะ แล้วก็หน่อบางหน่อถึงสีชมพูจะเยอะนะคะ ก็สามารถชำได้นะคะ ไม่มีปัญหาในเรื่องของการชำเลย รากมาไวมากค่ะ ซึ่งต้นกำเนิดจริงๆของ BUBBLE GUM อะค่ะ มันต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณแบบ 4 ปี 5 ปีที่แล้วเลยค่ะ เราเพาะเมล็ดขึ้นมาแล้วก็มีต้นหนึ่งที่มันเป็นสีเขียวนะ แต่ว่ามันมีพูด่างแค่พูถึง2พูอะค่ะ แล้วปาก็สังเกตว่าหน่อมันนะคะ เป็นสีแบบว่าสวยมาก ตามภาพทางด้านขวามือนะคะ เนี่ย เห็นไหมว่ามันจะมีหน่อที่เป็นสีชมพูอะแค่นี้จริงๆ แล้วปาก็ลองเด็ดหน่อมาชำนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นน่ะก็ขยายพันธุ์มาเรื่อยๆ ซึ่งไม่เคยขายเลยนะ แล้วก็เพิ่งมาขายตอนประมาณปี 63 เนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเราทำได้จำนวนเยอะ เรามีแม่พันธุ์เยอะต้นใหญ่ แล้วก็เด็ดหน่อชำขยายพันธุ์มาเรื่อยๆนะคะ ซึ่งจริงๆเจ้าตัวสีของ BUBBLE GUM อะค่ะ ถ้าจะเห็นในภาพอันเนี้ย สีมันจะดู drop ไปนิดนึงนะคะ แต่จริงๆอะสีมันจะเป็นได้ถึงชมพูสดเลย และอยากให้เพื่อนๆสังเกตว่าหน่อเขาแบบค่อนข้างดี แล้วก็มีความเสถียรมากเลยนะคะ อย่างในภาพนี้เลย ต้นนี้ขนาดประมาณ กระถางอะประมาณ 4 นิ้วครึ่ง 5 นิ้ว 4 นิ้วครึ่งได้นะคะ เนี่ยสังเกตที่ปาวนให้ดู ซึ่งหน่อพวกเนี้ย อย่างเนี้ย อย่างหน่อเนี้ย ที่มันแบบมีสีส้มเยอะ อันเนี้ยก็ชำออกนะคะ แต่ส่วนใหญ่อะ 95% เลยอะ หน่อเขาจะกระจาย ก็คือเขียวๆเนี่ยจะมีแทรกอยู่ทุกภูเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเปรียบเทียบ2ไซส์นะคะ ซึ่งจะสังเกตได้ว่าต้นขวาจะเล็กกว่า แต่ว่าก็สามารถให้หน่อได้เหมือนกันนะคะ บางคนถามว่า ต้นที่หน่อเยอะๆแบบเนี้ย พวกยิมโนอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีดอกไหม ก็จริงๆแล้วแต่ตัวนะคะ แต่สำหรับตัว BUBBLE GUM อ่ะ มันมีดอกค่ะ แต่ว่าต้องรอไซส์ใหญ่ ส่วนอันเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นหน่อที่ปาชำ ตั้งแต่ไซส์เล็กเลยประมาณเหรียญบาทนะคะ ต้นบนก็คือชำได้แล้ว จริงๆปาจะชำเล็กกว่านี้อีกนะคะ แต่ว่าถ้าเล็กเกินไปอ่ะ เพื่อนๆอาจจะต้องดูเรื่องแดดนิดนึง เพราะว่าถ้าสมมติว่าแดดมันแรงเกินไปอะค่ะ อาจจะทำให้หน่อเราเหี่ยวแล้วก็ ฟื้นตัวช้าได้นะคะ อันนี้จะให้ดูความเสถียรของเขานะคะว่า อันนี้คือที่พี่บูลเขาคัดขึ้นมาใส่กระถาง อันนี้จะขุนเป็นแม่พันธุ์ต่อไปนะคะ จะสังเกตได้ว่าสีจะแบบเสถียรมากนะคะ อย่างต้นเนี้ย อนาคตอะสีอาจจะมาครบก็ได้หรือไม่ครบก็ได้ แต่ว่าปาไม่สนใจเพราะว่าปาเอาหน่อนะ คือว่าเราจะรอหน่อเขานะคะ ก็คือ สีเป็นยังไงก็ช่างแต่หน่อโอเคสวยพอค่ะ ส่วนกระถางใหญ่ด้านหน้านะคะ ที่เราเห็นนะคะ 10 กว่าต้นอันเนี้ยจะเป็นชุด2นะคะ ที่เราเป็นรุ่น2ที่เราชำขึ้นมา รุ่น1ก็คือ ต้นแรกนะคะ ก็คือที่ปาให้ดูเป็นต้นแม่ที่มี2หน่อเนาะ แล้วก็ชุด2อ่ะ ปาชำขึ้นมามีแค่3ต้นเอง จาก3หน่อจากต้นแม่นั้นเนาะ แล้วก็อันเนี้ยคือชุดต่อไปที่ได้จาก3ต้นนั้นนะคะ ก็จะเป็นต้นใหญ่ แล้วชุดต่อไปก็จะเป็นต้นกระถาง4นิ้วที่ปากำลังหยิบมาอยู่นะคะ อันนี้คือจะไล่เป็นชุดๆไปนะคะ ซึ่งทุกอันน่ะเราสามารถเก็บผลผลิตจากเขาได้หมดเลยค่ะ ต้นใหญ่นะที่มันดูม่วงๆนิดนึง เพราะว่าแดดมันค่อนข้างแรงแล้วอะรดน้ำน้อยนิดนึงอะนะคะ แต่สีมันเนี่ยจะเป็นไปได้ถึงถ้าในโทนเขียวนะของ BUBBLE GUM มันจะเป็นเขียวเข้มจนถึงม่วงๆ ส่วนชมพูก็จะเป็น สีชมพูอ่อนจนถึงชมพูเข้ม ชมพูส้มจนถึงชมพูเข้มประมาณนั้นค่ะ ต่อไปนะคะ ปาก็จะทำการพูดถึงเรื่อง ขนาดหน่อนะคะ ที่เราจะเอามาชำนะคะว่าถ้าเป็นตัวนี้หรือกับยิมโนทุกตัวขนาดหน่อประมาณไหนที่ชำแล้วค่อนข้างจะ มีอัตราการรอดสูงนะคะ ถ้าเป็นปลาก็จะเป็นอย่างที่ปลาชี้อยู่อันนั้นไซส์ประมาณ1เซนนะคะ ปลาก็จะเริ่มชำตั้งแต่ไซส์ประมาณ1เซน แต่เพื่อนๆต้องพิจารณาด้วย เพราะว่าถ้าในกรณีบางตัวเนี่ยยิมโนบางสีเนี่ยที่มันค่อนข้างจะมีสีล้วนค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็มีสีเขียวหรือสี undertone ที่เป็นม่วงอ่ะน้อย เราอาจจะต้องพิจารณาว่าเวลาชำหน่อค่ะ อาจจะต้องแบบใหญ่นิดนึงนะคะ อันนี้คือหน่อที่ปาเด็ดมาในนี้จะเป็น BUBBLE GUM ทั้งหมดนะ เวลาปาเด็ดหน่อที่ได้ขนาดทั้งต้นนะคะ ปาไม่สนใจว่าสีจะกระจายไหมหรือสีจะล้วนยังไงนะคะ ปาจะเด็ดหมดเลย แล้วก็ปาก็จะทำการชำนะคะ ทั้งหมดเลย เดี๋ยวต่อไปปาจะมาทำวิธีการชำให้ดูค่ะ ซึ่งวิธีการชำนะคะ ก็เหมือนที่ปาเคยออกคลิปไปเนอะว่าแบบเราก็ชำใส่กระถาง6นิ้ว บางคนมีถาดใหญ่ๆ ถาดไดโซอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวนี้เขาก็ผลิตออกมาหลายไซส์ เราก็ชำได้ หรือบางคนมีจำนวนหน่อน้อย สามารถชำใส่กระถางเล็กๆก็ได้ แต่ว่า อย่างที่ปาทำประจำอะค่ะ ปาจะชำรวมๆกันนะคะ เพราะว่าปามีความรู้สึกว่าหนึ่งก็คือเราดูแลง่าย แล้วก็ ความรู้สึกปาก็คือมันจะโตเร็วกว่าที่เราไปแยกเดี่ยวๆเขาอะค่ะ เหมือนเขาแข่งกันโตแล้วก็แย่งกันโตอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ค่ะ ซึ่งเวลาเราชำอะค่ะ การรดน้ำของเรานะคะ ในการชำยิมโนทุกแบบเลย ปาจะรดต่อเมื่อดินแห้ง เวลาปารดชุ่มนะคะ ซึ่งเวลาที่รดน้ำอะค่ะ ปาก็จะรดชุ่มแบบในภาพนี้เลย แล้วก็ความถี่นะคะ ในการชำหน่อยิมโนก็ อย่างถ้าเป็นหน้าที่ดินมันแห้งไวอย่างเงี้ย ก็อาจจะอาทิตย์ละ3ครั้ง ต้องดูขนาดกระถางด้วยนะว่า ถ้ากระถางเราลึกเนี่ย มันอาจจะยังมีความชื้นหลงเหลืออยู่ แล้วก็อาทิตย์ละ2ครั้งได้นะคะ ซึ่งความชื้นน่ะมันมีผลต่อการงอก มันทำให้งอกเร็วขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งหลังจากชำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ในกรณีอันนี้มันเล็กอยู่ ปาก็จะไว้แดดที่ร่มหน่อยนะคะ ถ้าใครมีใส่สแลน 50% อย่างเงี้ยก็ไว้ได้เลย หรือว่าถ้าใครไว้ข้างบ้าน ที่มีแดดตะวันออกหรือตะวันตกอย่างเงี้ย ก็ไว้ได้เลยเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เวลาเขาโตเนี่ย เขาก็จะเป็นแบบในภาพแบบนี้ อันนี้คือเขาเริ่มโตเบียดกันแล้วนะคะ ซึ่งแต่ละหน่อต่อให้เราชำขนาดเท่ากัน มันก็อาจจะโตไม่เท่ากันนะคะ ซึ่งในภาพนี้เราสามารถจะแงะออกไปปลูกได้แล้วนะคะ ทั้งหมดค่ะ ก็จบกันไปเท่านี้นะคะสำหรับยิมโน BUBBLE GUM นะคะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างดอกที่ปามาให้ดูนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตาม PB Cactus Channel ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ร้านเรานะคะมีหน้าร้านอยู่ที่ตลาดนัดธนบุรีสนามหลวง2นะคะ โซน1ซอย5ค่ะ แล้วก็ปาฝากกดติดตามเพจของปาด้วยนะคะ PB Cactus PB Cactus สนามหลวง2ค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านมากนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ